ขโมยอะไรเขา
โอ้ย เฮ้ยเย็บมาดูนี่
ถ้าสมมติย้อยให้100
ถ้าเหมือนถ้าเกิดมันเปลี่ยนด้านได้นะ
สมมติย้อยให้100
โอ้ชิวๆนะ
จะชิว
เอาไปเพื่อ
วันของเด็กๆวันนั้น
วันช้อปปิ้งของเด็กน้อย
วันช้อปปิ้งของเด็กน้อย
โอ้ยเก้าอ่ะนี่แหวนอะไรนี่แหวน ได้ช้อนส้อมอ่ะสวยดีนะ
เอาไหมเอากระทงไป เฮ้ยเดี๋ยว559 59ไปดูโซนโดเรมอนไหม
โซนโดเรมอน
มันมีแต่โซน ได้อะไรกันหรือยังบาทเจ้า เออคนแกพอแล้วนะ
อะไร
โดมี
20 บาท สมุด25สมุด
ย้อยไปไหน แม่ซื้ออะไร
นี่ไง
ที่คาดหัว
อยากได้อยู่นี่เดียวมันที่มันน้อยวะนี่ แต่อันนี้มันอันใหญ่ด้วยนี่เพราะว่าอันนี้มันดูดี
ตึงตึง หนูตุ๊กตุ๊กน่ารัก59 บาทเอง
ค่ะ
อยู่ที่โมชิโมชิ
เอาไป5 ชิ้นทุกอย่าง10 บาท ทุกอย่างถ้าทุกอย่าง10 บาทอะเอาไป5 ชิ้นอันนี้คืออะไรพี่ โดรามาเนี่ย ตัวอะไรจะได้นี่ของเด็ก ของเด็ก ของเด็ก มีหมูด้วย ตัวแป้งแม่มาทางนี้ มาดูทางนี้ผู้หญิงมาดูทางนี้
เนี่ยนะผู้หญิงมาดูทางนี้ เดินถ่ายมันถือตะกร้าหิ้วตะกร้า
ของเด็กหมู
อันนี้ยายหลานสายกินแล้วก็อยู่ที่โมชิโมชิค่ะเด้
โมชิโมชิ
โมชิโมชิค่ะ
หนูได้มาของอย่างหนึ่ง
ได้ของอย่างนึง
49
เออเพราะหนูอยากได้สีไปวาดระบายภาพใช่ไหมเพราะหนูชอบวาดภาพ
สีหนูจะหมดบ้านอยู่แล้ว
ใช่ไหม
นี่
สีเต็มบ้าน
เราจึงเลี่ยน
อะไร
ค่ะ ไหนดูหนังมาดูที่เนี่ย
เอาไหนวะเหมือนกันเลย
ถ้าหนูได้อันหนึ่งก็ไปวาดภาพได้
เท่าไหร่49 บาท59 บาท
ไม่ได้เอากระดาษเลย
นี่นะ
จะเอากระดาษไประบายสีหน่อย
สมุดยายมีสมุดอยู่กับยายมีสมุดอยู่กับยายมีนี่ นี่
ยังนะใส่ถุงเท้า ถุงเท้าน้อย
หนูอยากได้ถุงเท้า ยายออนไลน์เลือกค่ะเลือกอยากได้อะไรเลือกเลยค่ะ
ไม่ละ
นี่
ตำหนู
อันนี้ก็ได้สีไประบายค่ะ ค่ะเย็นนี้เราก็ไปวาดภาพกันนะคะ
แม่แผ่นรองเท้านี่ไง ซื้อไปใส่บ้าน ไม่เอาไปให้ห้องป้างอันหนึ่ง
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกระปุกแข็ง
ไม่เอาอะ
ฟังก็เลือกเอาตัว
แล้วก็89 บาท
เลือกเอาตัว
เอาไอ้รองเท้าที่มันตุ่มใหญ่ๆน่ะเหรอ
จะไปใส่ห้องตัวเอง
อะไรมั่งคะเนี่ย
สติกเกอร์สมุดสีค่ะ
แล้วหนูได้อะไร
เอาได้
แล้วกล้าได้อะไร
44 บาท
ดูพี่แอมได้อะไรเนี่ยได้แต่ตะกร้า
ของหนู หนูทำไมไม่เลือกอ่ะ
หนูไม่ได้อะไรเลย เยอะเยอะ
ของผมได้แค่สองแผ่น
เออหนังอยากได้อะไร
<laughs> อยากได้อะไรก็ไม่ได้
หนูอยากได้อะไรล่ะยังไม่รู้ว่าหนูอยากได้อะไรเลย
ไม่ซื้อของเล่นแล้วไม่เบื่อ
หนูไม่ซื้อของเล่นแล้วหนูน่าเบื่อใช่ไหมเอาอันนี้ไปพัฒนาดีกว่าใช่ไหมโตแล้วเนาะเราต้องเอาของที่ไปทำเก้าก็สองอันแล้วเนี่ย
นะแม่
สมุดโน้ตสองอันแล้วครับของผม44 บาทแล้ว
โอเคก็ได้เอาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแค่นั้นแล้วโอเค
แม่ปิด
ไม่เอาแล้วไม่มีอะไรอยากได้
แม่ปิดแล้ว
อยากได้อะไรมันก็ตาม
แม่ปิดเร็ว
ค่ะโอ้บ๊ายบายเร็วๆเอาน้องโบนัสมาเร็ว
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็จบแล้วค่ะทัวร์โมชิโมชิค่ะทัวร์โมชิ
ไปจ่ายตังค์
จ้าไปจ่ายตังค์กันแล้ว
เฮ้ยสกูตเตอร์ไฟฟ้าเฮ้ยสกูตเตอร์ไฟฟ้า
แผนกกล่อง
มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยแต่บอร์ดของปลอมนะบอร์ดปลอมบอร์ดจริงหนูก็มีสกูตเตอร์ไฟฟ้า
เนอะ
ค่ะ
ไป
อย่าวิ่งตัดกัน
เยอะไงสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ค่ะของเล่นเด็ก
นี่มันแผนก